Ồ, phải có cả xà, cọc xà, cái này Được <laughs> lại

มอนั่งค่มอให้เขากินน้องทุ่งน่าไหลเอาเนี hmm. uh, ่ยเขาก็รวมมดวงนคนูเาขาเห่าเนี่ฮะเขาอย่างวะเขาเห่าเนคนนี้วอ่ะา่เหมยา

เปียด่น่พัดอำเอเาห้างดีนะ oh ini dan papang hehe con đái con nằm con đái nhìn bên trái hử ừưa tập ngay thôi nó vô luôn vô nó coi không biết ăn nó không

เนี่ยมันร่วมปันพันมากกลยีมอมใครชัดดีกว่ากันปัดดีดีเด้ออย่างนีดีไหมมีดีบ้ามังเลยนะ มันเอ็กโซยารเว่าเย่อยเาะนก็อ็กข้าเลยม่ดไปจั่วเยแมีกว่าอิดนึตื่งเท่าจัมมันหงงหง่ข้าวข้าวนีขวะหงายใช่ไหมเืิมมันอุ่นอีกหงข้านี่ เอามาผมาเอากันไนผลก็โล่งเงี้ยกไม่ได้ผลก็โล่งอ่ะมีน้องเฮ้ผลมาเกาก้วบัดเขา เขาสภาวะมึงไ้เขาสภาวะมึงไปเ,เออจำดิด กำลังถึงเขายามอ่ะเออถึงเขายามันยามบ่ไหวอะีไหวกีริมเขาบ่มีอ่ีริมเขาไ๋อตีิมเขาก็ตีไหวกบ่มคยหนี่อ่ะนี่ไหน่ Ni <laughs> này nữa, ngủ băng kiếm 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 เขาก็ร่มนะวมเนอะเขาก็ร่วมเขาก็ซื้อมันดางกว่ามาแล้ออตีตีกนไมกวางเลอเมื่อกี้ว่ามงก็มักไวายหรืออะไรล่ะ,ะ,ะกกล่ะ นายกี่ปู่เนี่ยต้องยกกันมาปู่ที่เดียวเลยว่าหน้าปัดเขาอะปู่ไม่ต้องชอบแขกนะน้องชอบปูว่านี้ได้หรอปู่ไม่ด น้องอยู่เมืองไก่อะมาเอาวันพีน่น้องหน้าไหลนี่วนออนยว่ะพี่น้องอยู่นั่งอเมริกรันเซงนกับบุมาเลเซียปุ่นบ่าอยู่น้องเมืองวะ่ะอย่าไปลืมพิงทุ่งสับดาว่าเมืองเฮ้าเน,นี่ยว่เนี่ยเมืองแปลแล้วเลยข้าวนะี่เป็นข้าวปัดเขา้า <c oughs> อย่าไปลืมพี่น้องหน้าคันไหลข้าวปัดเข้าค่ะนี่ป่าววันกัน จำว่าจำว่าจำจำว่จะมีถึงเข่งกินข้าวันเนนี่วามไม่ต้องไม่อย่ไม่ต้องไม่ก็่เป็นปยกาบ่เนาก็ต้องไม่กันเหมือนในธมะเหต สังหร่ยสังหร่ยเจาอยลกวานันเ้ายนี่หมูลอหไงโอ้ลอจากฐานนี่หมูลอกจากาน nhìn, nhìn, nhìn. Ừ? Có xà, có xà, này em mất kim trà yên is hát mặt luôn hằng kêu kêu mày sắp mày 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 mày

กไม่หมต้อไม่เาาอู้ไม่ไหมต้องไม่เ้าไหมตกอไม่ด้หลายริมเว้ย